ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อ คุณหนูค่ะ
แล้วแฟนคนเก่าชื่ออะไรนะครับ อ๋อ ชื่อแซมไม่ใช่แฟนเป็นคนคุย
อ่าเอ้ย
แซมดูไว้หรือเปล่าครับ
สเปคสเปคผู้ชายที่ชอบนี่ยังไงครับ
คนที่จริงใจกับเราตั้งแต่แรกจนจบค่ะ
นี่ คุณได้มีการ แบบว่าแบบสัมพันธ์แบบมี ไอ หรือ โอ หรือเปล่าครับอันนี้
สวัสดีครับทุกคนสมิธสตรีมอยู่ที่ Nimo TV นะครับ อย่าลืมโหลดแอปมารับชมกันด้วยนะครับ
อ่า เอ่อสวัสดีครับ ผมสมิธนะครับ ผมก็เป็นผู้ดำเนินรายการ เสือกนิดหน่อย
อ่าสวัสดีครับผมเหมียวครับ
อ่าสวัสดีครับผมเทสครับ
ไอ้เหี้ยเทส แต่อันนี้ชื่ออะไรนะครับ ไม่ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อ คุณหนูค่ะ
มีแฟนไหมครับ
อ่ะอะไรนะคะ
มีแฟนไหมครับ เอ้ยเอาหมอนให้เขาหน่อยครับคุณมินน่าจะหลับ เหรอครับ
ครับ
มีมีแฟนไหมครับมีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มีแฟนเหรอ แล้วแฟนคนเก่าชื่ออะไรนะครับ
แฟนแฟนคนเก่า
ใช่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 
อืม ถ้าถ้าถ้าชื่อแซมไม่ใช่แฟนค่ะเป็นคนคุย
อ๋อ ชื่อแซมไม่ใช่แฟนเป็นคนคุย
อ่าเอ้ย
อันอันนี้
แฟนไหนครับเนี่ย
แซมดูไว้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
อ้าย
ย ผมว่าคุณเนียวน่าจะมีเรื่องอยากถามเยอะเลยนะครับ
ทราบว่าคุยกับเออแซมดูไว้มา นานเท่าไหร่ครับกี่เดือนกี่เดือนหรือว่ากี่วัน
น่าจะอาทิตย์หนึ่ง
อ่าแล้วเหตุผลไหนที่แบบถึงเลิกคุยกัน
เขา เขาทิ้งเราไปค่ะ
เขาเขาให้เหตุผลว่าอะไรครับตอนทิ้งตอนที่ทิ้งไป
เขาบอกว่าเขาไม่มีเวลา
คนไม่มีเวลา
คุณวิทย์คิดว่าไงครับ สำหรับแซมดูไว้
เออผมคงไม่มีเรื่องอะไรอยากจะบอกกับน้องน้องน้องผมเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ก็เขาไม่เขาบอกเขาบอกแค่ว่าเขาไม่มีเวลาเหรอครับ
ค่ะเขาบอกว่าเขาต้องซ้อมต้องอะไรเยอะแยะไม่ค่อยมีเวลาให้เรา
อืม แล้วตัวเราแล้วตัวเราเราเราว่ายังไงบ้าง ตัวเราอะ
ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าเราก็ไปรู้ที่หลังว่าเขาแบบแอบคบกับอีกคนหนึ่งตอนที่ยังคุยกับเราอยู่
อ้าย
ว้ายคนนั้นชื่ออะไรครับ
ขอไม่เอ่ยชื่อไหมแต่เขาเสียหาย
อ่าเดี๋ยวเขาเสียหายอ่า
เออไม่ต้องเอ่ยชื่อนะขอขอขอแบบว่าแค่
การเราคนดูเยอะด้วย เอาเป็นตัวย่อได้ไหม
ตัวย่อตัวย่อ
ตัวย่ออ่ะตัวย่ออยู่แก๊งอะไรอะไรเงี้ยมีตัวย่อไหมครับ
ตัวย่อเออ
เขาเป็นหน่วยงานค่ะ
อืม
อืม
ขอแบบตัวย่อชื่อได้ไหม
หน่วย อ่าอ่าตัวย่อชื่อได้ไหมฮะ
เอ่อ
ทางแซมก็ซอโซ่
เอ็นวายค่ะ
อะไรนะครับ
ขอขอ เอ็น วาย เขาบอก เอ็น วาย
เอ็น วาย เป็นหมอแน่ๆเลยถูกต้องไหมฮะ
ขอแบบเป็นภาษาไทยนะครับตัวย่อภาษาไทย
เอ่อจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะแต่ว่าเขาอยู่ช่าง
อ๋อเป็นช่าง
อยู่ช่างด้วย
เอ็น วาย
Y
ใครอ่ะนายาเหรอ นายะหรือเปล่านะจ๊ะหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
นายหยิกหรือเปล่า
เก็บไว้เป็นความลับดีกว่านะ
ที่นาวาบอก
เออนาวาอากาศเอกหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หรออืม แล้วแล้วพอเรามารู้อย่างเราเราเป็นไงบ้างครับรู้สึกความรู้สึกเรา
ก็ ทั่วไปค่ะคนอื่นเขาก็คงตกใจเหมือนกัน
อืมแต่เราก็
เราก็ช็อกอยู่
เราก็ช็อกอยู่ แล้วตัวเราจริงๆในในตัวเราจริงๆคือเรามีความรู้สึกกับแซมมากแค่ไหนครับ
ก็คือเราเราก็เริ่มมีความรู้สึกเพราะว่าเออเขา take care เราอะไรอย่างงี้แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นการแสดงหรือเปล่า แต่คือเราโอเคนะที่มีเขาอยู่
แล้วคุณแซมเป็นคนยังไงในมุมมองของคุณครับ ตอบได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีพูดพูดได้เลยครับรายการเรา
เขา
พร้อมจะแบบแก้ปัญหาหรือว่าไอ้นั่นรับคำ
ใช่ ใช่ครับ พร้อมเพราะผมพร้อมรับฟังครับเป็นที่ระบายให้ได้ครับ
ใช่ อ่า
อืม
ได้เต็มที่เลยครับ
ครับ
คือ ถ้าตอนที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็ดีหมดแหละค่ะแต่พอแบบมันเกิดเรื่องขึ้นเราก็มองเขาใหม่ทำให้เราแบบ มุมมองที่มองเขาดีอะไรเงี้ยมันอาจจะ เป็นสิ่งที่เราเห็นแค่เหมือนแบบอารมณ์เขาเรียกโปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันอันนี้ผมผมผมถามต้องถามนี้ก่อนดีกว่า
แต่เรา
คือตอนที่เขากำลังคุยกับคุณเนี่ยเขาเข้ามาเริ่มความสัมพันธ์กับคุณยังไงบ้างครับแบบว่าเขาจู่โจมยังไงมีคำหวานไหมหยอดกันไหมนู่นนี่นั่นมีมีอะไรบ้างครับประมาณนี้มีอะไรไหม
อ๋อก็มีค่ะมีบ้างตามสไตล์แซมด้วยค่ะ
อืมแต่ขอสักมุกได้ไหมครับที่เขาหยอดคุณ
โอ้โหจำไม่ได้นานแล้วเป็นเดือนแล้วค่ะ
สักมุกสักมุกสักมุกจำไม่ได้เลยเหรอ
ใช่มันเป็นเรื่องเราไม่อยากจำไง
อ่า
อืม
เออถ้าคุณแซมอยู่ดูอยู่นี่คืออยากฝากฝากบอกอะไรไหมครับ
อืมเราไม่มีอะไรจะพูดอะค่ะ
ผมผ่านรายการได้เลยครับ
เราขอไม่พูด ถึงดีกว่า
อ่า แล้วแบบพอจะมีแบบ บอกได้ไหมครับว่าแบบ ถ้าเกิดเจอแบบผู้ชายอย่างคุณซอโซ่ ขอไม่เอ่ยนาม ควรควรมีวิธีแบบ รับรับมือยังไงดีครับ
อืมหมายถึงอะไรคะคนชื่อซอโซ่เยอะแยะไปหมดเลย
แซมก็ได้ครับ แซมอ่ะ
คือคนอย่างแซมเหรอคะ
ใช่ครับมีแบบวิธีรับมือยังไงครับ
เหมือนคนเหมือนหรือว่าเขาเอง
เอาเลยก็ได้ครับอ่ะ
ถ้าเจอแซมอีกก็ไม่ไม่มีอะไรต้องคุยกันละ
อืม
แต่ถ้าแบบทักทายทั่วไปเราก็เราก็ยินดีทักทายกลับนะ แต่ถ้าแบบให้ไปแบบคุยเล่นเหมือนเดิมคงไม่ได้แล้ว
อ่า แล้วแบบสมมติสสเปคสเปคผู้ชายที่ชอบนี่ยังไงครับ
คนที่จริงใจกับเราตั้งแต่แรกจนจบค่ะ
นี
อืม่ มีมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อืมอันนี้ผมผมอยากจะอยากขอเจาะลึกอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงครับครับเรื่องความสัมพันธ์ คุณได้มีการ แบบว่าแบบสัมพันธ์แบบมี I หรือ O หรือเปล่าครับอันนี้
ลึกลึกไปหรือเปล่า
อันนี้ลึกไปเหรอครับอันนี้ตอบได้ไหมครับ
จะโดนใบเอานะครับคุณมิตร
ถามถามเขาดีกว่าเขาไอ้ยินดีตอบไหม
อ่าตอบได้ไหมยินดีตอบไหมครับ หมายถึงความรู้สึกนะอันนี้พูดถึงเรื่องความรู้สึกนะว่าความรู้สึกของเราอะที่มีต่อกับแซมอะ
อืม
เป็นแค่ I หรือไปถึง O แล้ว
มันก็ไปถึงโอแล้วค่ะ
อืม แต่ก็คือคุณแซมก็ดันดันดันแบบเจ้าชู้เลยมาตัดความสัมพันธ์ของของคุณถูกต้องไหม
อ่า
คือเราเชื่อมั่นว่าแบบหลายๆคนเงี้ยคือเขาก็ค่อนข้างเป็นคนมีชื่อเสียงเนาะแล้วคือเราก็รู้จักพี่ๆเพื่อนๆเขาเงี้ยก็แบบแนะนำว่าเออเขาอะดีนะ เราก็เลยแบบเอออยากจะลองเชื่อมั่นดูว่าจะดีจริงไหม
อือหือ
อ่า
แต่ว่า ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังอะเนาะ
อ๋อก็คือเรามีคนรู้รู้จักอยู่แล้วซึ่งแบบค่ะคนเราก็รู้จักว่าเออคนเนี้ยนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่าดีจริงไม่จริงหรือเปล่า
ใช่
ก็เลยอยากลองสัมผัสดู
แบบหลายๆคนก็บอกมาว่าเออเขาดีอะไรอย่างงี้
อืม สุดท้ายแล้วเขาก็ทำให้เราเสียใจ
เขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะซึ่ง ก็คาดหวังอะไรไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ดูกันระยะยาวใช่ไหม
อืม มันมันมันก็จะมีแหละครับคนที่สามารถดูแล้วคาดหวังกับ เอ่อผู้ชายหลายๆคนมันจะมีหลายประเภทครับ ผมว่าส่วนใหญ่มันจะมันจะมันจะแบบ คือจะทำให้เราแบบแรกๆก็ยิ้มรักมีความสุขนู่นนี่นั่นได้เต็มที่ครับ สักพักหนึ่งก็หมดเหมือนเรื่องโปรโมชั่นอย่างที่คุณคุณเคยพูดไว้ เออแป๊บนึงนะครับ สวัสดีครับคุณชิปเปอร์ ฮัลโหลครับ
เออ
ผมถ่ายรายการอยู่ครับ
ว่างปะ
ถ่ายรายการอยู่ครับว่าไง
เออติดคือติดคือมาชวนได้หน่อย
ติดคือช่วยหน่อยส่งโลมาเลยครับ ก็นั่นนะครับ แล้วคุณมีความรู้สึกยังไงข้างในตรงไหนอยากบอกกับ ผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ใช่คำถามนี้ดีกว่าคุณมิตร
อ่า
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่มาเจอเรื่องเรื่องแบบคุณไหมครับ
อ่าใช่มีมีคติเตือนใจสำหรับผู้หญิง ที่ที่แบบว่าที่อยู่ในวอซิตี้ที่นี่ไหมต้องถามงี้ดีกว่า
ก็ มันก็แล้วแต่คนนะว่าเขาจะบอกว่าจะจะดันทุรังคุยต่อไหมหรือไงเราก็ไม่รู้เนาะเพราะเรารู้จักแซมได้ก็ไม่นานมาก แต่ว่าถ้าแบบ เจอแซมอะไรเงี้ยแล้วเขามาขอแบบอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วยอะไรเงี้ยก็ขอให้คิดนิดนึง เผื่อจะมีใครเจอแล้วมาเสียใจทีหลังกับเรา
อุ้ย
อืม
ไม่มีใครอยากเสียน้ำตาหรอกค่ะ
อันนั้นก็จริงครับ แต่มันเฮียครับ
เฮ้ย อย่าอย่าอย่าดิดกันครับอย่าไม่
เพื่อนพี่ปะเนี่ยเพื่อนพี่ปะเนี่ย
แต่แต่เราแต่หนูก็ไม่ได้บอกว่าเขาแย่
ไม่เอาครับอย่าอย่าดิดกัน
แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนครับถูกถูกครับ
เสมอไปนะคะ เขาก็มีเขาก็มีทางที่ดีของเขาแต่อาจจะ
อืม ครับ
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางที่ดีสำหรับเราค่ะ
อ่า
อาจจะไม่ใช่สำหรับเรา
อ่าเข้าใจครับเข้าใจ
บางคนอาจจะชอบแบบระยเอ่อความสัมพันธ์ระยะสั้นอะไรเงี้ยก็ ก็แล้วแล้วแต่คนนะ
อืมครับเข้าใจได้ครับ
มีมีคำถามอะไรไหมครับคุณมิตรถ้าเกิดไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะพา
เอ่อ ผมว่าเดี๋ยวเอาคำถามกับผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวครับว่าอยากถามอะไร
อ่าได้
อ่าไปตาม จี พี เอส ตรงนี้ก่อนเลยครับ
โอเคครับ
ขวาขวาขวา ทางหรือเปล่าพี่
เออว่ะ
ผู้ชมทางบ้านมีมีคำถามอะไรอยากถามบ้างครับ
เหมือนจะไม่มีเลยนะครับคุณมิตร
อื้อหือ
สวย โซนิก
สุดท้ายนี้มีแบบช่องช่องทางการติดตามไหมครับแบบว่าช่วงนี้แบบได้ทำอะไรหรือเปล่า
หมายถึงตัวหนูเองเหรอคะ
ใช่แบบ
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มี
ไม่มีช่องทางการติดตามที่ไหนเลยใช่ไหมครับ
เออ
โตดโตดโตดเออสวยขอบคุณครับพี่ชา
มันมีแค่ มีแค่
อืม
เฮ้ยไปดักจุดสิบนะ
นิตยสารนอกโลกสีน้ำเงินครับ
อ่า
อ่าสามารถพูดได้เลยครับ
พูดได้เลยครับพูดได้เต็มที่เลยครับตรงนี้เราเปิดเต็มที่เลยครับ
ก็มีแค่ Facebook ค่ะชื่อคุณหนู
อื
K W O N N A นะคะ
ม
อ่า
อื มคุณหนู นะครับอยากติดตามเรื่องราวความรักของคุณหนูนะครับก็ไปติดตามได้ใน Facebook K W O N N นะครับ ใช่ไหมผมผมพูดถูกใช่ไหมครับ
มียูด้วยครับ
B U โอเคครับ N
ครับ
เอ่อ ครับไอชิป
อือหือ
เฮ้ยคนต่อไปเลยสวัสดีครับ
ครับเสร็จแล้วครับคุณหนู
นะครับขอบคุณนะคะ
ไปไปดักจุดสิบให้หน่อย
เออเออ
เอาครับที่เข้าร่วม
ว่างว่าง
ขอบคุณ
รายการ
ว่างสักแป๊บหนึ่งไหมครับ
ครับคุณหนู
เอ็นทีอาร์มันงัด
มาทำรายการหน่อย
เออเออเออ
ไปดักเลยไปดักเลยเร็ว
เอ้ย
ว่างว่างไหมว่างแป๊บหนึ่งไหม
Smith to the top ไปเลย I'm got to the high ถึงแม้ว่ากูจะร้องเท่าไรมึงก็ไม่หยุดกูไม่ได้ no way มึงยัง fake ทำเท่าไรก็ไม่ได้ครึ่งกูหรอกเอ้ยอยู่ให้เป็นที่อย่าไปยุ่งกับกูระวังโดนกูหมดปอกเอ้ยกูยังจะตามความฝันถึงยากแค่ไหนกูไม่ท้อ